สวัสดีครับ ผมคือป๋าหลาด วันนี้เราก็อยู่กับเกม Bomb Chicken ใน อี พี ที่สอง ใน อี พี ที่แล้วเราได้นำเพชรไปแลกเป็นพลังชีวิตมาสองอันนะครับ ไอ้จุดแลกเพชรเนี่ยเป็นจุด save point ด้วยนะครับ ส่วนใครบางคนอาจจะสงสัยถ้าเราโดนระเบิดตัวเองระเบิดใส่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเราจะเสียพลังชีวิตไปนะครับ ส่วนการเดินชนศัตรูเราก็เสียพลังชีวิตเหมือนกัน เราทำได้แค่เพียงหล่นใส่บนหัวศัตรูเท่านั้นนะครับ ถึงจะไม่เสียพลังชีวิต ว่าแล้วก็ลุยกันเลย เอ้ย มองหาใคร ตู้ไม่ได้ ไม่เป็นอะไรนะโอเค กว่าจะกำจัดได้นะครับ เฮ้ย ไอหมูนี่ เราข้ามมันไปข้างบนเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ เมื่อเสียพลังชีวิตเราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มตรงนี้นะครับ ในด่านอย่างที่เห็น เราไปข้างหน้าไม่ต้องสนใจมันดีกว่า โดนด้วยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย เหลืออีกพลังชีวิตเดียว ต้องระวังระวังกว่านี้แล้วครับ โอเค ผ่านมาได้ ไปไหนต่อ ขึ้นข้างบนแล้วกัน โอเคโอเค เหลืออีกสองตัว ปล่อยมันผ่านไป ทางนี้ โอเค เชื่อมต่อกับตรงจุดเมื่อกี้ ที่เราเคยผ่านมา ข้างล่างมีเพชร เอาไงอ่ะ เราไม่ต้องสนใจเราไปเลยดีกว่า อ๋อ ระเบิดจากระยะไกลได้ โอเค มีแท่งตัวที มันคงจะไม่ระเบิดใส่เรานะ ไม่โดน แล้วข้างบนมีอะไร อ๋อ ข้างบนเป็นแค่ทางลงมาตรงนี้เฉยๆ เหลือพลังชีวิตสุดท้ายละ ไปเลยดีกว่า แค่อันเดียวไม่ต้องสนใจมัน ทางสะดวก อ่า ต้อง อะไรเอ่ย สโตเรจ เขาให้เรามาทำอะไรที่นี่ เอาเพชรเฉยๆเนี่ยนะ อุ้ย ไปดีกว่า พี่ พี่จะให้ผมไปไงเนี่ย เอาวะ แล้วก็ เอาออกไป ทางซ้ายไปได้ไหม ได้เจอพี่ๆเขานี่เอง โอเค สปอนมาใหม่อีกเลย ไป แล้วก็เอาไป โอเค ถึงจุดเซฟแล้ว รอด ไป ก็ แลกไป เพชรไม่พอ ขาด โอเค ไม่ต้องสนใจ ไปมันเลย เออเลื่อนเลื่อน อึ๊บอึ๊บอ่าทันไหมทันโอเค ว้าย ว่าไงเพื่อน ท่าทางสุขสบายดีนะนายน่ะ ไปละ เอ้เพื่อน ระวังระวัง ระวังระวัง ไป อึ๊บไปไปไป โอเคระวังน้ำ เอ้ยเกือบไปโอ้โหตรงนี้ ไปไงอ่ะ โอเคปล่อยระเบิดไว้ก่อน ตั้งนี้ละไป รอรอรอ ไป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  โอเครอด อันนี้ไปไงเอ่ย โอเคไปทางนี้แล้วกัน เออโดน อ่า เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ไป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  ไปทางนี้แล้วกัน อ่า โดนอีกแล้ว โอเค จากนี้ โอเค ผ่านสักที โอ้ย คราวนี้พอแล้วนะแลกได้ละ เอาไปเลยท่าน ได้หัวใจมาเพิ่มอีกหนึ่งดวง โอเคไปกันต่อ อะไรเอ่ยหยดน้ำโดนเข้าเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นอะไรอะ ข้างบนมีเพชรข้างบนมีเพชรไป อ่า ไปไม่ได้ เอายังไงอะ ขึ้นไปไม่ได้ อ๋อ ต้องไปจากท่อด้านซ้าย โอเค งั้นไปข้างหน้าก่อน มีหนามอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ โอเค งั้น เราโจมตีมันจากระยะไกลก่อน ตรงนั้นมีท่อ เราเก็บเพชรก่อน มีท่อตรงกลาง ไปตรงกลางก่อนแล้วกัน ตรงกลางมาข้างล่าง ด้านขวามีกำแพงแตก งั้นไปทางนี้ก่อน มีอะไรไหม มีหีบ หีบ ไปยังไงเอ่ย นายระวังด้วย กลายเป็นไก่ย่างกันเลยทีเดียว แสดงว่า อ๋อ ระเบิดลงไปอย่างนี้ ค่อยๆไต่ลงไป ได้เพชรมาห้าดวง โอเค กลับดีกว่า เกือบไปเลี้ยว ถ้าเราเตะระเบิดไปโดนหนามมันจะระเบิดใส่เราใช่ไหมงั้นเราเลือกเตะลูกข้างบน นี่ ค่อยๆไประวังระวัง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออโอ้รอด เฮ้ยด้านซ้ายมีรอยแตก มีอะไรอยู่ด้านซ้าย ก็ต้องลองเข้าไปดู มี หนาม อ๋อมาโผล่ตรงเก็บเพชรทีแรกโอเค แล้วเราก็ลงไปใช่ไหม ขากลับนี่ ต้องระวังกว่าขามาอีก ไปเลี้ยว แบบ เอ๋ พี่กินอะไรอยู่อะ เราต้องกดสวิตช์ด้านล่างใช่ไหม โอเคเล่นไม่ยาก เอ้ย ไปไป ไก่ อ้าวไก่ระเบิดบาย ไปทางไหนได้นะ แอบไปข้างหลังมันดีกว่า แล้วเราก็ ขึ้นไปจากตรงนี้ อืมไปต่อ เฮ้ ขอโทษ เออ รอดรอดรอดไปต่อ ผ่านแล้ว โอเค ได้พักหน่อย แปดสิบเพชร เยอะขึ้นเรื่อยๆคูณสองนะ รู้สึก เราก็คงทำอะไรไม่ได้อะนะ ก็ ไปต่อ อึ๊บ อือ ไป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  เร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว คราวนี้ไปไง เวียนไป ทวนเข็มนาฬิกาโอเค ไม่ยากไม่ยาก ไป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 เร็ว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 ไป ไปไปไป และด้วยความโลภเราก็จะหล่นลงไปเก็บเก็บเก็บ กะจังหวะผิด นี่แหละครับความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน รอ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 มันใกล้ๆไป แต่ก็ไปไหมไปไป เร็ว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  อ้า ไม่น่าเลย กะจังหวะผิดไปหน่อย โอเค ไปไปไป ไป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  มันควรเอาไหมเนี่ยควรจะทิ้งมันไหม เรารอรอรอ รอในใกล้รอใกล้โดดลงไป ไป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  คราวนี้แหละต้องไม่พลาด ยืนดีๆยืนดีๆขึ้นตรงๆไปไปไป ไปไปไปรอดแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว คราวนี้ยังไงอ่ะ โอเค ไม่ยาก แล้วก็ โลภแหละ <laughs> โลภแหละ <laughs> อันนี้ก็ขึ้นไปข้างบน สุดท้ายแล้ว หมดพลังชีวิตแล้ว อ่า GAMEOVER ก็เริ่มที่ด่านนี้ใหม่นะครับ ไหนๆก็ GAMEOVER แล้วก็จบ อี พี ที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ลาเล่นโอเคต้องเล่นให้ผ่านด่านนี้ก่อนแล้วกันไม่ผ่านแล้วมันคาใจ โอเค อ๋อเพชรถ้าเราเก็บไปแล้วมันจะหายโอเค มันก็จะได้ไปข้างหน้าเลย ไปไปไป อันนี้ ปล่อยระเบิดลงไป แล้วเราก็ ค่อยๆสร้างสะพานเอ้ยเอ้ยเอ้ย สร้างสะพานขึ้นไปโอเค อันนี้ต้องขึ้นไปกดข้างบนใช่ไหม ตรงนี้ โอเค ลงไปตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ต่อขาขึ้นไปแล้วก็เตะไปโอเคไปไปไป ตรงนี้ ยังไงเอ่ย อ่ะไปข้างหน้าก่อน ระวัง โอเคเราลงไปเก็บเพชรก่อน แล้วเราก็ ไปตรงกลางไปไปไปเร็ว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 อ้าไม่รอด ทัน โอเค ไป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 ระวังระวังเออ ไอ้พวก กงจักร มันอันตรายจริงๆ รอครับรอรอ ไปเร็ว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  ทัน นี่ก็ ไปไปเร็วเร็วเร็ว ตรงกลางตรงกลางโอเค รอดตายแล้วเรา โอเค ถึงจุดเซฟแล้วก็ เหนื่อยละ อี พี นี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้จริงๆแล้วแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ